หัวเฉยพออุ้มแหลนหัวโอ้ยลูกอิตสบายดีพี่น้องมาหาหมอคือเก่าลูกเป็นไข่ไข่บัวสวงบัวเศร้าลายมาเสียงเงินอีกแล้วพี่น้องกันบัวเสียงเงินบัวเศร้ามาหอดคุณหมอคือเก่าพี่น้องนี่ดูดินเซี่ยงอื ว่าคุณหมอคือเกาพี่น้องเอ้ยมาเรียบร้อยพี่น้องเลยเบิดไปเรียบร้อยพี่น้องได้แผ่นรลุดไข่มาสามแผ่นพี่น้องยาสองอันพี่น้องเลยยาดีไข่ยาดุ่นมัน เนยาสองอันหมือนีนย่าลายเป็นไรพี่น้องเลยไ<ง>ข,ยข่อขอนลูกพ่อจ้ะเพิ่นแพ่เพิ่นนั่งข้างหน้าเพิ่นแพ่เพิ่นสีสี่ไขน่น้ำย,ยาเนี่ยก้นน้ำกับป๋อนี่พี่น้องเมื่อคืนนี้เท่าหยัดก้นไหาเศ้ามากกาา็ขึ้นจังหวะชงชิบมาฮอดเทือนแล้วพี่น้องมามาเบิ่งนี่เต้าแกะนี่ผม,เ,มเคยเห็นนั่ะนะเว้ยลง ชี้แช่และไปเห็นนานลูกหมอหายจน่ิตายลูกหมอฟอนหนาวมาชอกเพื่อนก็จะมาหายจัดยาหายเบิดงช็องเซนอันนี้แล้วเห็นละบ่อเห็นลบบไปโตน่าใช้บัตนึ่งใเดียวจุกดิไปเป็นชองหัวถ้าเบิ้งบัดมือค่ะเอาหัวมันมาหมดแล้วอันนี้สามพัน สามพันบาทมีแต่ทั้งมาเนี่ยรวมสังคองข้าใหา้แม่ขี้ข้ามซื้อมาหา้แต่กุ้งเทศนนะ่ะพอดีหกพันกว่าพี่น้ 6, องหกพันกว่าบาทหัว <c oughs> มันคือจังมันเนาะเขาก็มีหัวอยู่บ่หมมี่ไมแต่นี่มันหมนมี่ไม่แต่นี่มีแต่อ้าบอนเขาข้ายนี่ได้เออขา้ขาต้องไปหาเลือกซื้อหัวมันจังหาแทบปักซองหมมีต้องอยู่สวรรค์อีกโอ้หันหัวมันอ่ะเออหัวมันแบบขาวหายแม่ขี้ข้ามซื้อมาหายนะอันนี้เขาคือมะคล้ายใช่หร วเขาก็มาตั้งวหามาให้พวกสปออมีเปลี่ยนค้ายแบบเขาขายเขาขายน้ำชอรแม่ว่ามันเบิดมันยังกับไปเปลี่ยนนะคะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนนะคะเจ้าหันทั้งเราหกรอยไปเปลี่ยนกันเลยเอามาให้นะงเด็กกันนะฮะปล้อยเธอจะเปลี่ยนนะแปล้อย่ะเออน่าลืมเจ็ดลอยนะเจ็ลอยแปซิบหรือเจ็ดลอยเขาซิบเจหาซิบเจ็ดลอยหาซิบพวั หมอหายอเอาห้องแม่คิงคัมไปเปลี่ยนน้าพี่น้องเข้าอันเอาอันเข้าผัดไว้ลงเปลี่ยนใหัวใจลงเปลี่ยนก็เลยโหจกักราคามันเออเปลี่ยนแบบเจ็ดร้อยหา้าสิบอือสายเออว่าอันนี้เล็กจ,จัดยิบยาห้บอกเออนี่แล้วทางแกตนะคัมแมนเข้ามหมอห้ยการซื้อมาให้เท่านะั้นชีได้ไปหลอกเอาอยู่สวรรค์อ,อีก ยังดีอันเทียนหายแม่ขี้ข้ามซื้อมาหายพี่น้องเลยรวมทั้งเบิดกับพอดีเบิด์ตพันคู่พันกว่าบาทพี่น้องหกพันสี่หกพันสี่เก้าซิปโดนต้งเบิดขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ๋ยใจอ่ะก็อาจจะหายหายได้อุ้มไปนำเช่ก่อนอุ้มไปแล้วยิงเช่าอะไรคานจะเอาเจ้าแก่หน้าตั้งเสือหัวเจ้ามือบางหนึ่งก็อุ้มลูกไปนำ จ้าน,นี่นเสียใจอยู่เสียใจหมูปะมิดจ้ระรากป <ละ S 2> วดเข,ข,ขาปวดว่าไข่ยังมันไข่สาน้ำข้อมันกระปานิเราข้อมันขึ้นเยอะอืมแล้วก็ตัวหอนถ้ามันหมกกักไข่กลางคืนไข่กับบริขืนเหมือนนี่ปกติเลย <c oughs> ปกลาเอายาสอดไปใส่ตู้เย็นให้แม่ซุยเนี่ยตู้ใส่ช่องผิดห้องแม่ซุยยวน <c oughs> ในเฮือนหน่อยเด้อ นี่ละพี่น้องแนวเฮาโบเคยได้ก็ได้พี่นอออ้องกยครั้งแรกครั้งแรกเพราะกันเลือกววาแกดเมื่อคืนเนี่ยวุย้ยวัตถุคนหนังจุ่มจะโทรศัพั์ความดีใจกับแม่ําบเคยได้เนาะพี่น้องเนี่ยโบเคยได้ก็ได้ขอบขอบคุณนุกลายเด้อเนี่ยบเคยได้ก็ได้เนาะโบเคยมีก็มีบาอันนี้เต่าแกะเต่าแกดง่ายกับโเคยเห็นกับชิฮากับิมาเห็นนี่ <c oughs> เลยเราอะเราจิใจยังได้เรา หัวมันกะฮะกะเห็นแม่คิงค้ำเนื้ยง,งให้เบิ่งขึ้นเออเออมันเป็นเนดาได้วะหัวมันเสียปแหน่เสีใช้ไปยังใชใช้ไปตั้งอยู่ใช่วะเออพโฟนัสิตโต้เนดาได้โฟนัสหน้ามันจะเป็นยังไงเอาล่อเบิงง่งเงยเงยเอยรอเบิง่งก็จังรอถาา่าวะเนื้องกะฮกชี้ปลายเนาะยังบอกเห็นว่าเต้าแกตเต้ากัดเต้าจั๊งก็แก๊สเต้าแก๊สเต,ต้าแก๊สเต้าแก๊สบอกเออบวแมน แก๊ดกเอะเนนนก็เย็นบดจีไปเปิดได้บาจวออนง่งนี่บจักบจักดีใจบจักชิยันเดี๋ยวเอาว่าฮจีฮฮจีลลงเปิดให้เจาตู้ปลาเด้อบุญัหน้าเแงให้ดูเยเป็นชูชูกพรแพงแงความด้อควบคนางนะจีมเุกุกความเจ็บอยา่ขาชมี ไปทางใต้ให้ผู้ชว่วยเยอะไปทางเนื้อผู้ชว่วยสั่งเด้อชองปีขางเจ้าให้มีแต่งเงินแต่ข้ามเด้อลูกเด้อให้ลำให้รวยเกิดกว่าเก่ามันเงินมนันเงินตอนนี้<อ>พี่น้องเลยเ่นเป็นทุกอย่างให้เฮ้าตอนนี้นะพี่น้องเลยเผลเป็นทุกอย่างให้ลีพี่น้องป่ายุกิตอนนี้นะอขอบุณขอบุอบอเลายลายคยได้ก็ได้นอกตูเ้เย็นใหญ่เดือนชู้ก็ได้บ้านนี้มาได้เตาแกะอล่ะอือ จะถาเบ่งหัวมันเดิมงามเทไงตัวชุมพาวเบ่งเมื่อคืนนะ่ะเออก็เห็นอยู่มันมันก็เป็นแทนคืออีอย่างคือแผ่นชีดอกชีดีใหญ่ๆตะกี้นะแถมชิไดอ้อันอันหม้ออบอันไก่อีกพี่น้องอบไก่ไนนออ่น้ำมันอีกหม้มออบไก่หม้อต้อมะมาม่าอีกแมคิ้งข้ามชื่อมาหาย ให้เพิ่นซื้อมาให้เพิ่นเพิ่นอนไปซื้อให้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปเยี่ยงว่าอันนี้กับานั้นอันกับธนาเนี้เขาก็เลยเพิ่นซื้อมาให้กับเงินป่ายุกินีแล้วพี่น้องเพิ่นฝากมาให้เขาก็ได้ละพี่นเพิ่นฝากมาให้เขาก็ได้ลายแนะพี่น้อนเพิ่นฝากม็ซื้อเอาแล้วได้เข้าอยากได้ยมันก็เลยได้ร้ายแนวได้จังแนวไหมสี่แนวเนาะเพิ่นฝากมาให้เขาก็ได้ละพี่น้องเขาก็ซื้อเอาแล้วพวมพวมมีเงินวะช้าช้าแบบพวมมีเงินนะได้แต่บึงได้แต่ ลำไปซื้อๆแล้วอ้ยอยากได้ได้อยากได้ได้กับไปลูกซื้ <c oughs> อๆกันแล้บขอได้หมากับแม่กันแล้วเนาะบ่มีเงินสะมาจะได้เพิ่นว่าคุ้มืงินี่ครับเขื่อนหรือเงินน้าพี่น้องอขันบอกมีเงินไปทางไหนกับโบ,บ,บได้ได้บ่ได้ได้เด้อขอบุญขอบคุณละลายพี่เอ้ยที่เบิ่งแง่ครอบครัวมีงง <c oughs> เงื่งเพิ่นเป็นทุกอย่างนะตั้งแต่มผิดแปลงน,นัวพี่น้องเลย <c oughs> เอาไปกินยาเฮ้ย <c oughs> ไม่เป็นยังก่อนขิวเข่าไปจักใจ จยากเอาไปกินข้าวกินนมมันเป็นอะไรเนี่ยเขาคนบาได้กินข้ายักเป็นได้ไข่กะโอ้ยไข่อยู่บดอบบดรอแต่แต่ิกแป้งนัวพี่น้องเลยนับตั้งแต่ร้านตั้งแต่ยุกิเบชูแนวนมยุกิปลาแดกบักพริกแป้งนัวเปือกุ้มเบิร์ดปักแป้งมักถั่วหมักกุ้งปักเคยก็ได้กินมักกระโพอซาลี่เบชูแนวหมักโม่หมักแป้งกะได้กินอะไรซะไข่ติดไสวหวานก็ได้กินเบิร์ด เ้าลักในบ้านมีเงป็นเปื่อยใหญ่หมู่พี่น้องเลยคอยโขนใหญ่ไหมชุ่คอยคอยสู่ขึ้นไปป้อนเข่าด้วยพยาพมาทนมาก่นนี่มจะาหน่อยจะ้ามมันอีขึ้นน้ำกัน้ามขึ้นไหวพยาพมากก็เชมาตื่นเม่เราก็บเคยเห็นคือกันเราเป็นอะไรเรากระบอกเห็นแล้วแต่อัวมาหาก็ะเห็นน่งกัน เอาหายบึงคือม,มันเรามันเป็นเราไดเราอะเราเคชิมาเห็นหนุวยแล้วพอกอันข้าเจา้าว่ะใจท้าว่าอันใหม่คุณนีบ่บ่มีว่าโอ้ยละอันสำนีแล้วจักหน่อยเอามาเปลี่ยนลบไปลบมามันกเก่าคือเก่าก็เจ <c oughs> ้าว่ะห้องห้องอันแม่คิงคามนะเอาขึ้นไปนะก็เปลี่ยนอัทางใหม่ลดทางนะเขาเข้าไปไปเติม อืมทางนั้นเขาก็เอาไว้ไปเติมไหไว้คนใหม่มาเปลี่ยนเติมกับอยู่ใช่อยู่สวรรค์ถูกย่าเขาจ้าขึ้นไปเติมสวรรค์ูแุ่งเติมแล้วข้าเจ้าก็ลงมาเป็นลำโดดนย่างที่แม่ขจ้าก็เอาแพงแน่เผื่อขาเมื่อมันเขาขึ้นไปกับบทีแล้วหักลายบอกลายหน่วยหน่วยหาหกซีบหน่วยูและมันมีสองห่านย่าสองหม่องหม่องหนึ่งก็หาหกซีบหม่องหนึ่งก็หาหกซีบพอไปทำหม่องหนึ่งนั้นชามพันกัวบรุษเจดีก็เลยลดลงมาหานหลุมออืบานเนธ เติมแก๊สน่ะคะมีห่านหนึ่งถึงห่านหนึ่งแพงลดกันศ้าบาทหนึ่งดอกอห่านตัวเี้ไปซื้อแก๊สนี่พัแพงเติมนะบรรหานตัวทั้งหลุมนะว่าถือกลัวถือกลัวซ่าบาทอันบบนี้อันพามข้าวจาว่าขัาเถื่อมาเติมบอเออเถื่อมาเติมมาเปลี่ยนนะร้านอหนบอ ป้กับโบยากดอกข้าเจ้าย่อลงแล้วข้าเจ้าก็เปลี่ยนเอาทางใหม่คือในห้าโลดโอ้ปแล้วก็เปลี่ยนแล้วม้วนที่เรือเลยข้าเจ้าก็ขึ้นไปเติมเองข้าเจ้ามันเบิดลายข้าเจ้าก็ไปเติมอยู่สวรรค์ลงมาเมียนเบียบว่าไปข้าเจ้าเปลี่ยนปุปปะไม้เอราะมันายให้ข้าเจ้าเออข้าเจ้าเปลี่ยนให้โลดข้าเจ้ามีสำรองเรียบร้อยไอ้เตะอยกระจายจืดข้าเจ้าโอ้กระจายจืดเลยโบยากในปากช่องนี่ก็บโบอืดน่ามอดเนี่ยเนี่ยเออโบอืดมีช่องห่านโบมีหัวหัวมันอยู่สวรรค์ผมตัวรรค์ พระเจ้าปรไดิคายหัวแมนยังดียนแม่ขี้ข้ามโทรมาเนาะเรับกันยังจวบยังดวงดีอยู่ประจวบขึ้นพอดีสร้างกับบัวจักต่อพี่น้องเลยอันต้าแก็ดนี่กันเห็นแม่ขี้ข้ามเคยใส่แล้วโทรไปถามเพิ่นไปปรึกษาเพิ่นว่ามันแบบใดมันเห็ดอย่างใดแหละเพิ่นก็เลยว่ะหายไปเบิ่งดูอยู่ปักซองข้ามันบ่มีแหลยอันเรื่องซื้อเมื่อหายต่พุ่นกันะก็ยังพรท่านได้ไปเบิ่งซร้าพี่น้องเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ก็เลยแบบ คือขืนว่าคือสิบโมี่แหละก็เลยแบบเอาเลยเอาเลยสั่งเพผนเอาเลยเลยเปิ็วิดีโอค้อมาหายก็อยู่ปักซองกับโมี่อาลียังหูทเขาก็ได้เลยเด้บอลนี้อ่าย่างเงี้ยเลยมาจังลองต้มปลาสุดน้ำม่งต้มปลาสุดน้ำอีแม่ไม่คือไปตามมีไข่บดแดงเนี่ยห่างนิดหน่อยนี่จะเป็นกรอบเป็นกรอบอยู่จ้ยจักเลย บายในห้างอันนี้มีีแต่ไข่รีบมันอะไหมีแต่ไข่รีบป่ะเห็นแน่ก๊กดอกใหม่นมีแต่ไขรรีบพอกินก็อยู่ก๊กขามเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยลาคีบสำนึกละจ้าสบายดีเด้อจ้า